สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาราศีเมถุนเข้าสู่การทำนายดวงในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทำนายดวงในวันนี้นะคะ ใช้ไพ่สองสำรับค่ะ ใช้ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะ กับไพ่พรหมยานค่ะ การทำนายดวงของชาวราศีเมถุนหรือมิถุนในวันนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ซึ่งการทำนายดวงวันนี้จะทำนายแบบจักรราศี สิบสอง ด้านนะคะ ในดวงชะตาของชาวมิถุนนะคะ มิถุนหรือเมถุนอย่างเดียวกันค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่นะคะ ทำนายดวงให้กับชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จักรราศี สิบสอง ด้าน ลัคนา King of Wands กระดุมพระ Justice Judgment Strength Page of Pentacles Five of Swords Two of Wands มรณะเป็น King of Cups สุภะเป็น King of Wands กัมมะเป็น The Fool ลาภะเป็น Six of Wands แล้วก็วินาศเป็น Lovers ชาวมิถุนคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็น เอ่อ เดือน ที่สามของไตรมาสแรกนะคะ ตัวตนลัคนาของชาวมิถุนได้ไพ่ King of Wands เก่งในเรื่องของการงานนะคะ มีอำนาจวาสนาทำงานเก่งนะคะ มีความเชี่ยวชาญนะคะ อาจจะเป็นผู้นำ เป็นคนที่หัวหน้าทีมนะคะ หัวหน้าแผนก หรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็น ซี อี โอ ได้หมดเลย มีความรู้ความสามารถเก่งนะคะ ในเรื่องของการงาน แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง ก็คือจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า ขอให้ขยันเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานรับจ้าง หรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามนะคะ ใช้แรงงานหรืออะไรก็ตาม ในเดือนมีนาเนี่ยการงานของคุณจะราบรื่นนะคะ คุณจะบริหารจัดการ คุณจะทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีสมใจทีเดียวเลยนะคะ การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่หนักหนาสาหัสกัน บางคนก็ชีวิตการทำงานเรียบๆนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานในเดือนมีนาคม ต่อไปค่ะการเงินนะคะ การเงินได้ไพ่ Justice หมายความว่าคุณอาจจะมีการฟ้องร้องแล้วได้ค่าสินไหมนะคะ เงินทองที่ได้มาด้วยความสุจริตยุติธรรม เงินดอนเงินทองที่ได้มาด้วยการทำงานที่ใช้อำนาจวาสนานะคะ หรือว่าเงินทองที่ได้มาจากในเรื่องของผลประโยชน์สินไหมนะคะ จากการฟ้องร้องหรือว่าการเรียกค่าเสียหายต่างๆนะคะ ได้มาจากอำนาจวาสนานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะมีการฟ้องร้องในคดี ฉ้อโกงแล้วคุณชนะนะคะ ได้เงินได้ทอง หรือว่าฟ้องร้องในเรื่องของคดีมรดกต่างๆแล้วได้เงินได้ทองนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ได้รับการชดเชยค่าสินไหม ได้รับได้ทวงคืนความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ได้เงินทองมาค่ะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ ได้ไพ่ Judgment เพื่อนฝูงเนี่ยเป็นคู่กรรมคู่เวรนะคะ เพื่อนฝูงอาจจะมาเบียดเบียนให้เราจะต้องทุกข์ร้อนลำบากใจลำบากกาย หรือว่ามายืมเงินเรา หรือว่าทำให้เราจะต้องเอ่อเกิดคดีความต่างๆนะคะ อาจจะซวยเพราะเพื่อนก็ได้นะนะคะ ในเดือนมีนาต้องระมัดระวังนะคะ ห่างได้ห่างเนาะ เอ่อ เว้นระยะห่างนะคะ ดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเป็นคู่กรรมคู่เวรอาจจะมาจองเวรจองกรรมกับเราทำให้เราต้องตกทุกข์ได้ยากนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วย ต่อไปค่ะ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องได้ไพ่ Strength นะคะ บางคนอาจจะมีญาติพี่น้องที่เป็นคนเก่ง คนแกร่ง เป็นคนดุ เป็นคนชอบสั่งจู้จี้ขี้บ่นต่างๆนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่จะคอยปกป้องดูแลหรือว่าให้ความสะดวกสบายหรือสนับสนุน support ได้นะคะ บุตรบริวารนะคะ ขยันขันแข็งนะคะ เอาการเอางาน หาเงินเก่ง หาเงินคล่องนะคะ บุตรบริวารไม่มีปัญหาเนาะ บุตรบริวารจะช่วยในเรื่องของการหาเงินนะคะ หรือว่าบุตรบริวารเอาตัวรอดได้ หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง หรืออาจจะเอื้ออำนวยผลประโยชน์นะคะ ลูกให้เงินให้ทอง บุตรบริวารมาช่วย support ให้เงินให้ทองนะคะ โอนเงินมาให้ หรือว่าเอาของขวัญของกำนัลของฝากของมีค่ามาให้ ทำให้เราเป็นสุขใจค่ะ สำหรับเรื่องของศัตรูนะคะ ระวังศัตรูเป็นคนใกล้ตัวนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนเรา อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายเรานะคะ เป็นคนร่วมงาน ซึ่ง ศัตรูที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มาจากการทะเลาะเบาะแว้งกัน การที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันนะคะ อาจจะเถียงกันหรือว่าผลประโยชน์ขัดแย้งกันก็ได้ ต้องระมัดระวังนะคะ จะมีศัตรูเป็นคนรอบๆตัว คนใกล้ตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ การสื่อสารดีค่ะนะคะ คุณจะพูดจาเข้าอกเข้าใจกันดี พูดกันรู้เรื่อง พูดจาด้วยมัทุรสวาจานะคะ เข้าอกเข้าใจสื่อสารกันดีนะคะ อยู่เคียงคู่ประคับประคองกันได้ดี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าถ้าทะเลาะกันนะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะคุยกันรู้เรื่องเคลียร์กันรู้เรื่องคืนดีกันก็ได้ หรือว่าจากกันด้วยดีนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแฟนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ ก็การเจรจาพูดคุยกันนะคะ ก็ถือได้ว่าโอเคอ่ะมันราบรื่นนะคะ การเจรจาประสบความสำเร็จเข้ากันได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ เรื่องของอะไรที่ไม่ดี เรื่องของสุขภาพหรืออะไรเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ เอ่อ เคราะห์กรรมต่างๆนะคะ ถือได้ว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีโอกาสที่จะรักษาหายนะคะ สุภาพความสุขความสำเร็จนะคะ ความสุขความสำเร็จเนี่ยจะได้มาเพราะว่าความสามารถนะคะ ความสุขความสำเร็จนะคะ ได้มาเพราะการกระทำ ถ้าอยู่เฉยๆมันไม่เกิดอะไรแน่นอนนะคะ ถ้าอยากพบกับความสำเร็จคุณต้องลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ ต้องผ่านอุปสรรคต้องเหนื่อยยากก่อน ต้องมีความรับผิดชอบ ต้องมีการแก้ปัญหาก่อนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเนาะ ดังนั้นอยากจะได้อะไรนะคะ ก็ให้ลงมือทำอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะมีโอกาสที่จะพิชิตฝันนะคะ ได้อย่างที่สมปรารถนานะคะ พบกับชัยชนะได้ ความสุขความสำเร็จจะบังเกิดด้วยความเก่ง ความฉลาด ความแกร่งนะคะ ความปราณีประนอม ความที่มี อี คิว และ ไอ คิว ของคุณนั่นเอง ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะต้องออกจากงาน บางคนตัดสินใจที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปค้นหาความฝันของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะทำงานอิสระนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะประเภทที่ เอ่อ หยุดงาน พักงาน หรือว่าในช่วงของการหยุดยาวนะคะ หรือว่าจะ เอ่อ work from home ก็ได้นะ นะคือมีความอิสระมากๆเลย หรือบางคนที่ทำ เอ่อ งานเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินนะคะ อาร์ติส หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะ อย่างเช่นพวก เอ่อ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะหรือพวกสักต่างๆเนี่ยนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้ ได้เงินได้ทองจากอะไรที่มันเป็นอิสระนะคะ งานที่มัน เอ่อ ไม่ต้องมากดดันหรือว่าต้องอยู่กับที่มากนักนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ มีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะหาเงินได้คล่องขึ้นนะคะ สำหรับอาชีพอิสระหรืองานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือว่างานที่ต้องใช้ศิลปะต่างๆนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ก็จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ ก็โชคลาภจะได้มาจากการงานนะ การงานที่ประสบความสำเร็จถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ ก็ดังนั้นก็ให้ขยันค่ะ ขยันรับผิดชอบนะคะ อดทนฟันฝ่ามีความเพียรประสบความสำเร็จแน่นอน ได้โชคได้ลาภ ได้เงินทอง ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ความก้าวหน้า ได้ความสำเร็จจากอาชีพการงานธุรกิจที่คุณทำค่ะ นี่ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณนะคะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือหายนะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเรื่องของความรักนะคะ ดังนั้นใครที่ยังโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะ เพราะว่ามีเคราะห์นะคะ ดวงเรื่องของความรักยังไม่ดีเท่าไหร่ ใครที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ต้องให้ระมัดระวังการกระทบกระทั่งความขัดแย้งนะคะ หรือว่าบางทีแบบว่าหัวเสียนะคะ ใส่กันโดยที่ไม่มีเหตุผลหงุดหงิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ก็ให้นึกถึงว่าเออดวงความรักของเราในช่วงนี้มันตกหายนะนะคะ อาจจะมีเรื่องบาดหมาง อาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน อาจจะมีเรื่องให้ต้องเลิกลาผิดใจกันได้ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ควบคุมสติอารมณ์คำพูดของตัวเองนะคะ สงบปากสงบคำสงบใจนะคะ อภัยยอมให้มากขึ้นนะคะ ยืดหยุ่นให้มากขึ้น ก็จะทำให้ความรักของคุณมันผ่านพ้นช่วงเคราะห์กรรมในเรื่องของความรักในเดือนมีนาคมนี้ไปได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาขอไพ่พรหมยานนะคะ ทำนายให้กับชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ ดวงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรนะคะสำหรับในเดือนมีนาคมดวงของ ชาวมิถุนนะคะ ผ่านการทำนายด้วยไพ่พรหมยาน สำหรับการทำนายไพ่พระพิรุณเทพบุตรนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนที่ได้ไพ่ใบนี้ในเดือนมีนาคมหมายความว่าการเริ่มต้นใหม่ค่ะไปยังสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาไม่คุ้นเคย พัดถิ่นพัดที่อยู่อาศัย ไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ต่างแดน ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็หมายถึงการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีจุดหมายที่จะเอาชนะนะคะ มีความกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงว่องไวชีวิตมีอิสระนะคะ หลุดพ้นจากกฎเกณฑ์ที่ตายตัว การได้พลิกวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ตามใจตัวเองนะคะแล้วก็มีความร่าเริงแจ่มใสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ถ้าเป็นการงานติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ ถือได้ว่าเอ่อดีมากๆเลยนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับงานข้าราชการเนี่ยนะคะ อาจจะ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ อยากที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะต้องประหยัดมัธยัสถ์นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะว่ามีการเดินทางบ่อยหรือว่าเที่ยวเตร่นะคะ การทำอะไรตามใจตัวเองจะทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆด้วยเพราะว่าอาจจะเสียเงินเพราะการเดินทางก็ได้นะคะเดินทางบ่อยๆทำให้เสียเงินเสียทองเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะเรื่องของคู่ความคู่ครองคนรักเนี่ยสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะทำให้เป็นคนที่มีคนเข้ามาคุยนะคะมีคนมาติดต่อมาขอเป็นแฟนหรือว่ามาติดพันเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์หรืออาจจะเข้ามาถูกตาต้องใจคุณนะคะก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเลยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใครที่ยังโสดเนี่ยก็มีโอกาสถือได้ว่าจะมีคนเข้ามาผูกสมัครรักใคร่นะคะทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะโอเคไหมกับคนนี้ก็เลือกดูนะคะ เอ่อแล้วสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยต้องรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเพราะมีความซื่อสัตย์ต่อกันเนาะแล้วก็เอ่อมี การพูดจากันด้วยปิยวาจานะคะพูดจาถนอมน้ำใจกันด้วยนะคะอย่าไปใส่อารมณ์นะคะอย่าไปหัวร้อนใส่กันอย่าอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะโมโหง่ายใส่กันจะทำลายความสัมพันธ์ทำให้ความรักเกิดความวุ่นวายเกิดปัญหาได้นะคะเรื่องของสุขภาพนะคะระวังเรื่องของโรคกระเพาะโรคลำไส้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความเครียดโรคนอนไม่หลับนะคะควรที่จะออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้สุขภาพนั้นนะแข็งแรงขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาที่ ไพ่ ทาโร่นะคะคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ให้กับชาวมิถุนนะคะและลัคนาราศีมิถุนในเดือน มีนาคมไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะหรืออยากจะทำนายอะไรเป็นพิเศษให้กับชาวมิถุนบ้าง ส่งสัญญาณอะไรให้กับชาวมิถุนบ้างในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนค่ะชีวิตมีการเดินทางนะคะอาจจะมีเรื่องของ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะเรื่องของการเดินทางเพื่อไปทำงานนะคะการเดินทางจะเหนื่อยจะเหน็ดจะเหนื่อยนะคะจากการเดินทางแต่ว่าจะประสบความสำเร็จจะพบกับความสุขจะพบกับชัยชนะนะคะการเดินทางราบรื่น มีความสุข ถ้าไปติดต่อการงานก็สำเร็จนะคะ คุณจะพบโอกาสที่ดีนะคะความเก่งความกล้าความสามารถความอดทนนะคะ skill ทักษะที่สูงของคุณความเก่งกล้าสามารถของคุณจะทำให้คุณได้พบโอกาสดีแล้วได้เงินได้ทองอ่าพิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่เลยค่ะใครอยากจะค้าจะขายคิดจะทำอะไรนะคะแล้วมีความรู้ความสามารถเนี่ยให้ลงมือทำได้เลยคุณจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไรเงินทองได้ สมใจอยากนะคะโอกาสเปิดแล้วดวงเปิดแล้วนะคะในการหาเงินหาทองจากความสามารถของคุณค่ะ การเงินการทองนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเยอะทีเดียวเลยอ่ะ บางคนอาจจะได้รถใหม่ บางคนอาจจะซื้อที่ดินนะคะ กำลังดำเนินเรื่อง เอ่อ กู้แบงก์กู้ธนาคารซื้อที่ดินสร้างบ้านต่างๆนะคะ คุณจะแบบขยันขันแข็ง เพราะว่าคุณมีภาระนะคะ อาจจะแบบว่ากำลังสร้างบ้านเลยมีภาระทำให้คุณขยันขันแข็งเนี่ยเร่ง เอ่อ ทำ statement ให้ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของการสร้างสมบัตินะคะ การที่จะคุณจะหาเงินหาทองมาเนี่ย คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อย คุณจะต้องแบบเพิ่มความใส่ใจ แล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะหาเงินหาทอง จริงๆมันหาได้ไงนะคะ คุณก็เลยแบบทำงานอย่างบ้าคลั่งนะคะ หรือว่าเป็นประเภทที่แบบว่าสู้ไม่ถอยเลยอะในเรื่องของการงานนะคะ เพื่อการเงิน เอาเป็นว่าชาวมิถุนเนี่ย ถ้าคุณคิดจะสร้างสมบัติ คิดจะก่อร่างสร้างตัว คิดจะสร้างธุรกิจอะไรเนี่ย สู้ให้เต็มที่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำได้และประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนนะคะ มันก็ต้องเหนื่อยนั่นแหละนะคะ ก็ทำต่อไปค่ะ โอกาสเปิดแล้วนะคะ เงินทองหลั่งไหลมา ก็สู้กันต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตาม สำหรับการรับชม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ